พี่น้องสามคนกับคอมพิวเตอร์เครื่องเดียว วันนี้ผมจะมาเล่าเหตุการณ์ในวัยเด็กเกี่ยวกับการเล่นเกมที่แสนยากลำบากในแต่ละวัน เพราะมีคอมพิวเตอร์แค่เครื่องเดียว ซึ่งบ้านหลังนี้ประกอบไปด้วยพี่ชายคนโตพี่ชายคนรอง และน้องคนเล็กสุดคือผมเอง และเหตุการณ์ทั้งหมดก็เริ่มขึ้น ในทุกๆวันพี่ชายคนโตก็จะมาเปิดคอมเล่นอย่างสบายใจ ส่วนผมกับพี่ชายอีกคนก็ได้แต่นั่งมองหรือไม่ก็ยืนดู เฮ้ยขอเล่นเกมบ้างสิแกเล่นมานานแล้วนะ ถ้าพวกเองสองคนอยากเล่นมากก็ลงไปล้างจานเน่าๆให้สะอาดแล้วค่อยกลับมาเล่น กว่าจะได้เล่นแต่ละครั้งก็ต้องทำภารกิจก่อนตลอดเลย และในคืนวันนั้นเองจู่ๆผมก็ฝันแปลกๆยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความงาม พวกเจ้าถูกเชิญมาด้วยจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่ ฮะ พวกนายก็มาด้วยเหรอเนี่ย ว้าว บรรยากาศเหมือนในเกมเลย ใช่แล้ว พวกเจ้าอยู่ในเกม HonkaiStarRail และได้รับเกียรติเข้าร่วมต่อสู้เพื่อชิงรางวัลใหญ่ คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ล่าสุด ว้าว สุดยอดเลย แล้วเราต้องร่วมต่อสู้กับอะไรล่ะ ขอเชิญพบกับท่านเฮอร์ต้าแห่งสมาคมอัจฉริยะ แม่มดที่ทั้งลึกลับและงดงาม และอกรีอา เทพแห่งความงามของกรีกผู้สูงส่งสง่างาม พวกเจ้าทั้งสามคนจะต้องเอาชนะท่านทั้งสองคนนี้ให้ได้ในการต่อสู้ครั้งนี้ แน่นอนเรามีอาวุธให้คนละหนึ่งอย่าง แต่จะเป็นการสุ่มอาวุธ นักดาบพเนจร ตัวละครสามดาวพลังโจมตีห้าพลังป้องกันหกยอดนักธนูผู้ชาญฉลาดตัวละครสองดาวพลังโจมตีสามพลังป้องกันสี่จอมเวทไฟผู้หญิงธนงตัวละครสี่ดาวพลังโจมตีสิบพลังป้องกันห้าเยี่ยมไปเลยได้จอมเวทตั้งสี่ดาวเนี่ยข้าไม่ตายดาบสวรรค์ กระจอกบ้ารับไปซะพลังเวทน้ำแข็ง นี่มันอะไรกันน่ะวาร์ปสิบครั้งอย่างนั้นเหรอ ดีละงั้นขอสุ่มเลยละกัน จอมเวทอมตะระดับหนึ่งร้อยดาว พลัง infinity พลังป้องกัน infinity มาจบเกมนี้กันได้แล้ว โคตรอภิมหาพลังเวทโจมตี เกตเกตตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ไปกินข้าว ไม่รางวัลคอมพิวเตอร์ยังไม่ได้เลย HonkaiStarRail เกม อาร์ พี จี แฟนตาซีตะลุยกาแล็กซี่ multi-platform ใหม่จาก HoYoverse สัมผัสประสบการณ์ใหม่แบบ Turn-Based ทั้งเข้าใจง่ายและเต็มไปด้วยกลยุทธ์ทำให้คุณสามารถสร้างทีมและวางกลยุทธ์ที่ไม่เหมือนใครได้ ตามปัจจัยด้านศัตรูสภาพแวดล้อมและตัวละคร มีตัวละครเล่นได้ที่เป็นเอกลักษณ์ เรื่องราว และเสน่ห์เฉพาะตัวกว่า หกสิบ ตัว HonkaiStarRail อัปเดต patch ใหม่ สามจุดศูนย์ เป็นอัปเดตที่ใหญ่ที่สุด พร้อม map ใหม่ที่เข้ามาก็คือ Amphoreus และตัวละครใหม่อย่างท่านเฮอร์ต้า ตัวละครประเภทน้ำแข็ง part ปัญญา คุณเฮอร์ต้า สมาชิกลำดับที่ แปดสิบสาม แห่งสมาคมอัจฉริยะ แม่มดที่ทั้งลึกลับและงดงาม ผู้อาศัยอยู่ในหอนาฬิกาบริเวณชายขอบกาแล็กซี่ นักเวทผู้ตามหาความลึกลับขั้นสูงสุดของจักรวาล และอกรีอาเป็นตัวละคร part ความทรงจำประเภทสายฟ้า และเป็นตัวละคร ห้า ดาว limited แรกของ part ความทรงจำ เธอเป็นหนึ่งในผู้สืบสายโลหิตทองแห่งแอมโฟเรียส เป็นช่างอาภรณ์คุณหนูผู้มีทรัพย์สินนับร้อยล้าน และเป็นดอกไม้งามสง่าแห่งหุบเขาสูง โหลดเลย HonkaiStarRail วาร์ปฟรีสิบครั้งรอคุณอยู่